เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับภายในนะครับของรถ Pajero Elite นะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของ Premium ด้วยนะครับก็อยากให้รู้ว่าเดี๋ยวเบสอธิบายเกี่ยวกับปุ่มต่างๆนะครับอันนี้ก็ให้ทราบว่ามันสามารถใช้ทั้ง Premium แล้วก็รุ่น Elite นะครับ Plus กับ GT ไม่ใช่นะครับบางอย่างหน้าตาอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ว่านี้เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันของ Premium กับ Elite เท่านั้นนะครับให้ทราบไว้ก่อนเลยว่าระบบมันมีทำงานอะไรพวงมาลัยทำอะไรได้บ้างเรามาดูได้จากคลิปนี้กันครับ
ซีซั่น2
เดี๋ยวเรามาดูปุ่มต่างๆกันดีกว่านะครับว่าในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็เป็นการรีวิวภายในปุ่มต่างๆของ Pajero Sport ไปในตัวนะครับปุ่มด้านซ้ายมือนะครับปุ่มนี้นะครับใครที่มีรถ Pajero อยู่นะครับแล้วเป็นรุ่น 2020-2021 เนี่ยให้ดูเลยนะครับตรงนี้ไว้สำหรับควบคุมหน้าจอผู้ขับขี่นะครับอย่างนี้คือ Enter ใช่ไหมครับนี่พอเรากด Enter ปุ๊บมันจะเด้งไปด้านหลัง ด้านหลังเห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนของหน้าจอขึ้นมานะครับเราสามารถนะครับปุ่มนี้มันสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดต่างๆนี่เห็นไหมผมเลื่อนให้ดู นะครับให้เรารู้นะพอเรากด enter เสร็จแล้วนะครับเราก็มากดที่ปุ่มนี้เพื่อดูค่าต่างๆของรถนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นรูปฟันเฟืองเนาะ แล้วก็จะมีรูปแบบการใช้งานหน้าจอแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้จากตรงนี้นะครับใครอยากเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอในรถตัวเองก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เนาะพอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบรอบเครื่องเป็นหลักเนาะก็ 0 1 2 3 4 5 6 ก็คือรอบเครื่องนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการกินน้ำมันเนาะกี่ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับกด enter อีกหนึ่งครั้งนะครับก็กลับเข้ามาหน้าเมนูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอย่างที่2กันนะครับ ก็อย่างที่2นะครับเดี๋ยวเรากด enter เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหน่วยความเร็วเพิ่มเติมนะครับมันก็จะเพิ่ม เห็นไหมถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเรา go inter มาเนี่ยเราอยากรู้ไมล์ต่อชั่วโมงประมาณไหนก็นี่กดเรียกขึ้นมาครับก็จะมีเพิ่มให้เฉลี่ย2อันเลยแต่ปิดดีกว่าครับเพื่อความไม่วุ่นวายนะครับเวลาขับจริงเนาะไม่งั้นเราจะงงว่าเราวิ่งอยู่เท่าไหร่อันนี้ต่อมานะครับคือระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่คืออะไรนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่คือนี่เลยนะครับ BSW นะครับตัวนี้มันคือระบบ เปลี่ยนเลนซ้ายขวาให้นะครับช่วยเตือนขณะเปลี่ยนเลนซ้ายขวาให้แล้วเรารู้ได้ไงว่าระบบมันทำงานอยู่ไม่ทำงานอยู่นะครับเห็นสีเขียวนี่ไหมสีเขียวด้านล่างเนี่ยตัวนี้นะครับตอนนี้เป็นระบบออโต้ให้อยู่นะครับสมมติว่าถ้าต้องการปิด มันก็จะหายไปคราวนี้เวลาเราเปลี่ยนเลนซ้ายขวานะครับก็ไม่สามารถเตือนเราได้เนาะก็ตัวใครตัวมันนะครับถ้ามีรถมารถไม่สามารถแจ้งเตือนคุณพี่ได้นะกันนี้ก็แนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับก็ช่วยได้ดีเลยอันนี้เบสเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาครับชื่อว่า BSWD คืออะไรนะฮะไปสามารถไปดูหลักการทำงานและวิธีการทำงานของมันได้เพิ่มเติมนะครับว่าเอ้ยมันมีประโยชน์อะไรประมาณไหนอันนั้นเบสขับจริงออกไปทดลองขับให้กันเลยนะครับก็จะได้เห็นอารมณ์จริงๆเวลาการใช้งานเนาะ ส่วนอันนี้ครับเป็นรีโมทนะครับรีโมทคืออะไรเป็นรีโมทนะครับรีโมทคืออะไรมันคือแบบว่าที่เบสเคยทำคลิปว่าเอ้ยรถเราอ่ะสามารถแจ้งเตือนได้นะว่าเราลืมปิดประตูปิดไฟหน้านะครับลืมปิดไฟผ่ามานะครับตรงนี้รถมันสามารถเตือนได้จากโทรศัพท์เราเนี่ยเรามาลงทะเบียนจากตรงนี้นะครับแต่วิธีการลงทะเบียนเนี่ยหรือวิธีการใช้งานเนี่ยไปดูได้จากคลิปนี้เนาะเบสทำไว้ให้แล้วนะครับเผื่อว่าใครอยากแยกย่อยออกไปนะครับว่าเอ้ยฉันมีรถแล้วเนี่ยเอ้ยฉันอยากรู้ว่าเอ้ยระบบเนี้ยมันทำงานได้ประมาณไหนหรือฉันยังไม่มีรถแต่ฉันอยากรู้ว่าเฮ้ย บ้ารถบ้าอะไรมีรีโมทกดเปลี่ยนช่องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับพี่มันเป็นระบบแจ้งเตือนต่างๆนะว่าเอ้ยสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้แม้กระทั่งเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัติก็สามารถสั่งงานจากโทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ในรุ่นพรีเมียมนะครับ Elite ก็มีพรีเมียมก็มีนะครับสามารถดูได้นะครับว่าเอ้ยมันใช้งานยังไงไปดูได้จากคลิปที่ขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ ต่อมาครับระบบต่อมาคราวนี้เรามาถึงครับต่อจากรีโมทนะครับคือแจ้งเตือนหน้าจอเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ พี่จะได้เห็นกันชัดๆหน้าจอแจ้งเตือนนะครับเข้าไปนะครับเราจะให้เขาแจ้งเตือนอะไรครับนำทางสื่อนะครับแล้วก็สายโทรเข้าโทรออกครับสื่อเช่นว่าตอนนี้เล่น FM AM อะไรอยู่เนาะฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันของประตูเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็สั่งว่าเอ้ยจะเป็นระบบไฟฟ้าหรือไม่ใช่นะครับอันนี้เราก็เปิดไว้เป็นไฟฟ้าเสร็จให้กับคุณลูกค้านะครับต่อมาคือ Nano E นะคะ Nano E ก็คือเครื่องฟอกอากาศครับอันนี้ก็เปิดอยู่นะครับแล้วเราอยากรู้ได้ไงว่าเอ้ยถ้ามันปิดเนี่ยแล้วสัญลักษณ์มันปิดมันมีบอกไหมนะครับสัญลักษณ์ปิดเวลาปิดนะครับสมมุติว่าถ้าเราเกิดปิดเครื่องฟอกอากาศสังเกตครับนี่หายไปเห็นไหมคำว่า Nano E ตรง ระบบแอร์ครับจะหายไปแต่ถ้าต้องการเปิดเครื่องฟอกอากาศก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับระบบเครื่องฟอกอากาศมันดียังไงนะครับก็สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้นะครับแพ้ขนสัตว์ขนแมวขนหมานะครับเวลาตื่นมาเช้าๆนะครับชอบมีเขาเรียกว่าไงนะน้ำมูกนะครับก็ตรงนี้สามารถช่วยฆ่าเชื้อไม่ได้ฆ่าเชื้อสิช่วยแบบไอ้พวกละอองฝอยๆที่มากวนจมูกเราเนี่ยมันก็ช่วยเราได้นะครับก็เปิดไว้ก็ได้อันนี้ก็สำหรับคนที่ว่าแพ้อากาศนะครับก็ช่วยได้ดีเลยนะครับก็จะไม่หายใจโล่งขึ้นนะครับก็มีในรุ่นพรีเมียมและในรุ่น Elite เท่านั้น Plus กับ GT ไม่มีนะครับก็อันนี้ให้ทราบไว้เนอะระบบเครื่องฟอกอากาศจะมีเฉพาะเท่านี้ ต่อมานะครับนี่ฮะเมื่อกี้เราอยู่ที่ Nano E นะครับต่อมาตั้งเวลาพักนะครับตั้งเวลาพักก็เหมือนแบบว่าเราขับรถไป1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมงเนี่ยให้มีการแจ้งเตือนเรานะครับเพราะว่าบางทีเราขับรถนานๆใช่ไหมเราต้องกินยาใช่ไหมเราต้องพักผ่อนใช่ไหมหรือเราต้องสลับคนขับอย่างเงี้ยเธอไป4ชั่วโมงฉัน4ชั่วโมงก็บางทีมันขับไปมันเพลินๆไงมันลืมไงลืมกินยาลืมทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับก็ให้รถสามารถช่วยเตือนคุณพี่ได้นะครับก็สามารถตั้งเวลาจากตรงนี้ได้นะใครที่ไม่เคยใช้ก็ลองใช้ฟังก์ชันนี้ดูได้นะครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่อไปดีกว่าครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับคือเสียงไฟเลี้ยวเสียงไฟเลี้ยวเนี่ยมันสามารถปรับได้2เสียงนะครับในรุ่นพรีเมียมกับรุ่น Elite เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาปรับให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเสียงไฟเลี้ยวให้นะครับฟังเสียงแรกกันก่อนนะครับ ได้ยินไหมครับตึกตึกตึกก็คือเสียงปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเสียงที่2ให้นะครับฟังเสียงที่2กัน music ตุ๊ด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 ฮะก็จะเสียงออกแนวน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งหน่อยนะครับเป็นอวกาศอวกาศนิดนึงให้เข้ากับหน้าจอนะครับก็ใครชอบเสียงไหนก็ปรับได้นะครับบางทีลูกค้า ผมปรับเป็นเสียงที่2ไว้ลูกค้ามา test drive ก็จะงงๆเสียงไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับว่าทำไมร้องน่ารักจัง ต่อมานะครับจะเป็นตั้งค่าเสียงการทำงานของรถนะครับโอ้อันนี้ใช้งานง่ายมากเลย ก็เวลาสมมุติว่าอันนี้ลูกค้าไม่เคยมีปัญหานะก็ตั้งค่าเสียงการทำงานของรถอันนี้มันเวลาเรากดปุ่มอ่ะเนี่ยคอยดูเบสกดปุ่มใช่ไหมเวลาเบสกดปุ่มอ่ะพวกพี่จะได้ยินเสียงในคลิปว่าดังตึ๊ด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 อย่างเงี้ย มันคือเสียงที่ว่าเราขยับแต่ละปุ่มใช่ไหมเราสามารถปิดได้ ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับถ้าเราปิดเนี่ยเราขยับทุกอย่างเนี่ยไม่มีเสียงเตือนเห็นไหมมันไม่ตึ๊ดมันไม่ตึ๊ดแล้ว เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่มีคำว่าตึ๊ดแล้วนะครับแต่ถ้าเบสเปิดเสียงเมื่อไหร่ เนี่ยเห็นไหมมันตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด ถามว่าปิดเพราะอะไรนะครับอย่างลูกค้าเบล่าสุดอะบางทีอะขับรถไปกันใช่ไหมครับเดี๋ยวมีลูกน้อยแล้วเราจะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเสียงดังตึ๊ดตึ๊ดลูกเขาตื่นเราก็ช่วยให้เขาหลับได้สบายได้เต็มอิ่มได้ครับโดยการปิดเสียงให้เนาะเราจะได้ไม่ต้องเกร็งด้วยเวลาขับอันนี้เราก็สามารถปิดได้นะครับ ปุ่มเนี่ยมันสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เราเลื่อนซ้ายเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมพอเราเลื่อนซ้ายนะครับหน้าจอมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ จากตั้งค่าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นผมเลื่อนให้ เห็นไหมมันเป็น warning เป็น music นะฮะเป็น navigator นะครับแล้วก็เป็นtrip A trip B นะครับอันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับก็วันนี้มีทริคนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าบางทีลูกค้าขับรถไปนะครับแล้วก็ บอกว่าเอ้ย ชอบมีไฟสามเหลี่ยมเตือนตรงมุมขวาบนนะฮะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ มันคืออะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากรู้ว่าไฟเตือนมันคืออะไรเราสามารถดูได้นะก็กด enter เข้ามาปกตินะฮะแล้วก็เลื่อนซ้าย มานี่ตรงคำว่า warning เห็นไหม warning อันนี้ แล้วตรงนี้มันจะบอกเตือนครับว่ามันเตือนอะไรอย่างเช่นมาดูกันดีกว่าถ้าสมมุติว่าเบสปิดประตูไม่สนิทปั๊บ นี่เห็นไหมมันมี warning เตือนเดี๋ยวถอยออกให้ อ้าวถอยไม่ออกด้วยเตือนอยู่ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วมันเตือนแล้วมุมขวาบนนี่ก็คือ เตือนแต่บางทีมันเตือนได้หลายอย่างนะประตูปิดไม่สนิทบ้างนะครับ น้ำมันใกล้หมดบ้างระบบมีปัญหาบ้างอาจจะเกิดการใช้งานต่างๆนะครับมันก็เตือนเราอยากทราบมันคืออะไรเราก็กด enter กดเข้ามาดูที่ warning อย่างเนี้ยเรากดเข้ามาดู warning เราก็รู้ประตูฝั่งคนขับปิดไม่สนิทหรือเรากดปุ่มนี้ก็ได้นะครับความจริง ปุ่มนี้จะพาไปทุกโหมดนะครับที่เราสงสัยนะครับก็คือปุ่มก้านนี้ครับ เห็นไหม ปุ่มก้านนี้นี่พาไปทุกโหมดเลยพาทุกโหมดคืออะไรครับบางทีเราขี้เกียจเข้าไปหาครับมันดูยุ่งยากเกินไปเบสพี่ขี้เกียจหามันยากพี่ก็เลื่อนเนี่ยตามที่เบสเลื่อนอย่างเงี้ยครับมีอะไรบ้างค่าเฉลี่ยกิโลเมตรนะครับว่าน้ำมันในถังเนี่ยไปได้อีกกี่กิโลเมตรหรือว่าตอนขับจริงเนี่ยมันกินน้ำมันประมาณกี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็เลื่อนเข้าไปเนี่ยอันนี้คือ Eco Sport ถ้าใบไม้มันขึ้นจนเต็มแปลว่าคุณพี่ขับรถได้ประหยัดน้ำมันที่สุดเลื่อนไปอีกเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ 10,000 กิโลครับก็อย่าลืมเข้าสู่บริการแต่ว่าเวลาใกล้มันก็จะเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น trip A trip B นะครับเนี่ย trip B อย่างเงี้ยเราเลื่อนไปอันนี้ก็น้ำมันในถังไปได้ประมาณ110กิโลนะครับอันนี้ก็คำนวณไว้ให้แล้วโดยระบบรถนะฮะเนี่ยเราก็เลื่อนไปดูได้อย่างเช่นสมมุติว่าเฮ้ย รถเรามีปัญหานะคือว่ามีไฟเตือนอันนี้ผมเปิดประตูให้ครั้งหนึ่งเราก็สามารถเลื่อนมาดูได้นะว่าสุดท้ายแล้วไฟมันเตือนอะไรก็แค่เลื่อนก้านเนี้ย เห็นไหมง่ายนิดเดียว ไม่ต้องกดเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับข้างหลังมันก็จะขยับไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ เนี่ยก็คือเทคนิคในการใช้จะได้ไม่ต้องกดเข้าไปใน Enter ยุ่งยากครับในการใช้งานเนาะอันนี้ก็เป็นแค่พวงมาลัยฝั่งซ้ายก็คือควบคุมหน้าจอผู้ขับขี่แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยขับรถไปเนี่ยแสงมันแยงตามากเลยมีวิธีไหมกดปุ่มนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้แสงมันจะ drop ให้เห็นไหมฮะก็จะได้ไม่แยงตาเวลาขับกลางคืนนะครับปุ่มนี้เนาะ แล้วก็มาถึงปุ่มต่อไปครับปุ่มนี้จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับอันไหนมันไม่มีรายละเอียดเยอะผมจะไปให้ไวๆนะอันนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดเห็นไหม นี่ มันก็จะวนไปได้ครับพอเรากดรูปตัวโน้ตเนี่ยมันก็จะวนไป FM AM iPod Bluetooth USB นะครับต่างๆนะที่ว่ามันสามารถ เล่นได้นะตอนนั้นก็เช่นถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่ออะไรอยู่มันเล่นไม่ได้มันก็จะข้ามให้เรานะครับนี่ก็ไว้สำหรับเปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงนะครับส่วนด้านล่างก็เปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นนะครับถ้าต้องการใช้งานเนาะกดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ มาถึงปุ่มนี้ครับปุ่ม Adaptive Cruise Control ครับใช้งานยังไง ACC ครับคืออะไรผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับแต่เรามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับเผื่อใครอยากลองใช้งานเลยก็กดปุ่มนี้เพื่อเปิดระบบเดี๋ยวสังเกตด้านหลังนะฮะด้านหลังผมนะผมเปิดเพื่อกดระบบปุ๊บจะมีสีเขียวๆขึ้นมาผมซูมให้ เห็นไหมครับจะมีตัวรถขึ้นมานะครับด้านล่างนะผมปิดให้ก่อน นี่อย่างนี้เห็นไหมอันนี้แปลว่าระบบพร้อมใช้งานแล้วนะครับเวลาเราล็อกความเร็วเนี่ยแล้วเราจะล็อกยังไงนะครับในคลิปอาจจะไม่เห็นเนาะ ใครดูในคลิปแล้วคลิปเก่านะครับ ACC คืออะไรเรามาดูตรงนี้เพิ่มเติมเพราะสมมุติว่าเราเปิดระบบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากดเลื่อนตรงนี้ลงเห็นไหมก้านเลื่อนลงนะไม่ใช่กดลงไปนะครับ บางทีลูกค้าเข้าใจผิดพยายามกดลงมันกดลงไม่ได้นะครับมันต้องเลื่อนลงนะฮะเห็นไหมจะพยักหัวใส่เรา ชึกชึกอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันจะบอกว่าระบบไม่พร้อมทำงานเหตุผลที่ไม่พร้อมทำงานเพราะว่าระบบพังหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่ารถยังไม่ถูกวิ่งอยู่ถ้ามันวิ่งเมื่อไหร่นะครับมันก็จะล็อกให้เราทันทีเลยอย่างเช่นสมมติว่าติ้งต่างวิ่ง100พี่ก็เลื่อนลงอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็ล็อกไว้ที่100คราวนี้พี่ก็วิ่งขับได้สบายใจครับโดยที่ว่าประคองแค่พวงมาลัยอย่างเดียวไม่ต้องแตะเบรกแตะคันเร่งเลยแล้วก็มีข้อระวังด้วยนะครับเวลาการใช้งานจริงก็ระวังด้วยนะครับก็ระวังยูเทิร์นนะครับระวังรถที่ปาดหน้าเข้ามานะครับแล้วก็ระวังจักรยานมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเรดาร์ด้านหน้าตรงเท่านั้นบางทีรถจักรยานมอเตอร์ไซค์มันอยู่แค่ไฟหน้าเฉียวๆนิดนึงนะครับก็เบรกด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับก็อย่าไปประมาทอย่าไปเสี่ยงอะไรกับเขานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อระวังนะครับถ้าต้องการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับใช้ก็ใช้ได้นะใช้ได้และดีด้วยผมบอกให้ผมใช้บ่อยมากเลยนะครับแล้วก็สามารถตั้งเซตได้ด้วยนะเราอยากเซตเขาใช่ไหมครับแล้วก็กดตรงนี้ กดปุ่มนี้นะครับตั้งระยะใกล้ใกล้ความใกล้ความไกลจากคันหน้าอันนี้เมื่อกี้เราเบรกกดแล้วใช่ไหมเราดูมันจะมีขีดเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ3ขีดเหลือ2ขีดเหลือ1ขีดอันนี้คือตั้งระยะห่างจากคันหน้านะครับเราก็ตั้งตามที่เราเหมาะสมเนาะถ้าสมมุติว่าเราล็อกไว้ความเร็วสูงๆเช่น100 120เนี่ยเราก็ตั้งสัก3ขีดก็ได้นะครับ แล้วถ้าต้องการเลิกใช้งานกดระบบซ้ำนะครับรถข้างหลังจะหายไปเห็นไหมภาพหายไปแล้ว ถ้าไม่เห็นจะกดให้ทีนึง มาแล้วก็หายไปกด3นี่คือการ ปิดระบบนะครับส่วนการยกเลิกระบบขณะที่เราล็อกอยู่ก็กด cancel นี่ก็ได้หรือแตะเบรกเบาๆระบบ Adaptive Cruise Control ก็จะยกเลิกให้นะครับ เรามาดูปุ่มต่อมานะครับปุ่มนี้ ให้ทายว่ามันเหมือนรูปอะไร อันนี้เหมือนรูปกล้องนะครับก็เป็นกล้องรอบคัน360องศานะครับอันนี้ผมกดแล้วใช่ไหมครับภาพจะเป็นแบบนี้เลย นี่360องศานะครับฝั่งซ้าย ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะฝั่งซ้ายก็เห็นไหม รอบคันรอบรถเลยนะเราจอดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของกล้องหน้าสังเกตได้ไงนี่ครับมันบอกว่าเป็นกล้องหน้านะฮะและนี่กล้องรอบคันถ้ามีการหมุนพวงมาลัยเห็นไหมว่าจะมีเส้น guideline สีเหลืองบอกด้วยตรงนี้นะครับว่าหน้าเราจะไปฟาดท้ายเราไปฟาดตรงไหนนะครับอันนี้ให้ดูว่าสีแดงนะครับห่างจากตัวรถประมาณไม่ถึง15เซนนะครับระวังด้วยนะเวลาถอยจริงนะครับแต่ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นมุมอับฝั่งซ้ายนะมุมอับฝั่งซ้ายคือไรมุมนั่งคนนั่งฮะนั่งภรรยาเรานั่นแหละครับเผื่อว่าบางทีเราต้องการจอดเทียบฟุตบาทนะครับให้มัน แคบที่สุดเพราะบางทีซอยบ้านแคบใช่ไหมเราก็จอดอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมตรงนี้มาดูที่สัญลักษณ์อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันคือไฟหน้ามันคือด้านข้างนะครับอันนี้ก็คือบอกให้เราทราบว่าไฟหน้ากับไฟด้านซ้ายนะฮะเอ้ยไม่ใช่ไฟสิกล้อง พูดมั่วแล้วนะฮะเป็นกล้อง หน้ากับกล้องซ้ายนะครับแล้วก็ กดอีกหนึ่งทีภาพก็จะหายไปอันนี้แต่ว่าถ้าเป็นกรณีเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บภาพจะเป็นกล้องถอยให้ทันทีเลยนะอันนี้ก็แค่ว่ากดให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันสามารถดูได้เผื่อเรานั่งอยู่ในรถเฉยๆอย่างเงี้ยเสร็จแล้วมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักอย่างเงี้ยเอ้ยสงสัยว่ามันคืออะไรอ่ะโจรป่ะผีป่ะเรากดดูได้นะครับมันก็จะเห็นรอบคันเลยนะครับก็ปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับส่วนมาเป็นปุ่มสุดท้ายของพวงมาลัยอันนี้แล้วนะครับก็ปุ่มสุดท้ายนี้ก็คือ มันอย่างง่ายเลยครับอันนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับรับสายวางสายครับในกรณีที่เชื่อมต่อบลูทูธครับส่วนนี้เป็นคำสั่งด้วยเสียงนะครับถ้าต้องการสั่งอะไรก็กดค้างนะครับแล้วก็พูดแล้วก็สั่งมันนะครับดูจากคู่มือได้นะครับว่ามันสามารถสั่งอะไรได้ปุ่มอื่นนะครับปุ่มอื่นมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ3ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลครับ ทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วปุ่มนี้เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลทำงานอัตโนมัติแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งครับกดก็ไม่ปิดนะครับต้องกดค้างประมาณ5วิอันนี้โซน่าปิดเสียงเซ็นเซอร์รอบคันครับบางทีเราจอดรถอยู่เฉยๆนะฮะแล้วเราแบบว่าเอ้ยมีคนมาเดินรอบรถเราเรารำคาญมากเลยเราก็กดปิดก็ได้นะครับส่วนอันนี้ครับสำคัญเลยนะครับนี่อันนี้คือระบบผมกดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอนะฮะ จะมีเห็นไหมใกล้ไกลกลางกลางกลางใกล้วนอยู่อย่างนี้นะฮะมันคืออะไรนะครับระบบนี้คือระบบเซต เตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับขณะที่เราขับรถอยู่ที่บางคนที่เคยใช้ระบบนี้ครับเวลาเราเผลอใช่ไหมครับคันหน้าขับอยู่แล้วเราขับตามตูดเขาเขาเกิดเบรกแต่เราอาจจะเล่นไลน์โทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่หยิบโทรศัพท์อยู่หันมาอีกทีคันหน้าเบรกแล้วกำลังจะจิ้งตูด รถมันจะร้องเตือนตืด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 เสียงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะบอกที่หน้าจอว่าให้เบรกเบรกเบรก ถ้าเรามีสติดีเราก็จะเบรกได้ทันเพราะว่ารถมันจะดันน้ำมันเบรกมารอและเบรกมันจะไม่ลึกเบรกมันจะตื้นๆเลยแต่ปุ๊บติดปั๊บเลยอันนี้ก็อยู่ทันทีแน่นอนแต่ถ้ากรณีที่ว่าเรายังไม่เบรกอีกรถมันจะเป็น ABS ทำงานให้โดยที่ว่าเบรกมันจะจับ ช่วยชะลอการเบรกนะครับไม่ได้ช่วยเบรกนะครับก็สมมุติว่าถ้าเราไม่มีสติจริงๆเช่นหลับในเมา ก็อย่างน้อยเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบาได้ครับแต่ถ้าเรามีสติเบสยืนยันได้เกือบ 100% นะครับว่าเบรกทันแน่นอนยกเว้นพี่จะใจลอยจริงๆนะครับที่จะเบรกไม่ทันเนาะอันนี้เผื่อใครอยากลองนะครับลองได้แต่ว่าต้องใจดีๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่คิดจะลองส่วนใหญ่แล้วพี่จะแตะเบรกกันก่อนแล้วระบบมันจะไม่ทำงานเนาะแต่ถ้าชนมาไม่เกี่ยวกับเบสนะครับไม่ต้องไปลองนะครับระบบนี้นะฮะถ้ามันจะทำงานมันจะทำงานของมันเองแปลว่าตอนนั้นพี่จะชนแล้วจริงๆมันถึงทำงานให้เนาะผมพยายามลองหลายรอบแล้วถ้าพี่ไม่รู้จังหวะนะครับไม่รู้วิธีการลองมันไม่ทำงานให้นะครับก็ตรงนี้แนะนำว่ามีไว้อะดีแล้วนะครับแต่ที่เหลือเซตใกล้กลางไกลเนี่ยทำไมต้องเซตทั้งถึง3ระดับนะครับเพราะว่านิสัยการขับขี่ลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางคนอ่ะเซตไว้ไกลใช่ไหมแต่เป็นคนอ่ะเป็นนิสัยอ่ะชอบขับซิ่งขับจี้ตูดฉันถึงเปลี่ยนเลนไม่จี้ตูดฉันไม่เปลี่ยนเลนนะครับอย่างนั้นน่ะรถมันจะเตือนบ่อยๆเขาอาจจะรำคาญได้เขาก็ปรับมาเป็นกลางปรับมาเป็นใกล้แต่ถ้าใครขับรถปกตินะครับก็แนะนำเซตไว้ไกลไว้ก่อนนะครับก็ จะปลอดภัยที่สุดแต่คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะบางทีลูกค้าถามว่าอ้าวแล้วใกล้กลางไกลเนี่ยระบุได้ไหมว่าใกล้คือ3เมตรไกลคือ5เมตร ไกลไกลคือ10เมตรอย่างเงี้ยระบุได้ไหมระบุไม่ได้ประมาณนั้นนะครับมันระบุไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันจะนับจากความเร็วของรถอีกทีนึง เอาจริงๆอ่ะระบบรถอ่ะมันจะทำงานเฉลี่ยกับคันหน้าห่างกันประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาเรียกว่าความเร็วสัมพันธ์คันหน้าวิ่งอยู่ 80 ถ้าพี่วิ่งตามหลังอยู่ประมาณ 50 เนี่ยมันก็ทำงานให้ระบบนี้แต่ถ้าพี่คันหน้าวิ่งอยู่ 80 พี่วิ่งอยู่ 20 มันก็ไม่ทำงานนะครับเรดาร์มันไม่ได้จับให้นะครับอันนี้ก็หรือบางทีอ่ะลูกค้าขับมา 20 แต่คันหน้ามันจอดอยู่เฉยๆแหละหรือเป็นกำแพงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขับไปชนตูดเขาเลยตุ้มไม่ได้ขับตามกันมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาบอกว่าทำไมระบบไม่ทำงานเพราะว่าเรดาร์มันไม่ทำงานตั้งแต่แรกครับมันไม่ได้คิดว่าตรงนั้นเป็นรถมันคิดว่าเป็นกำแพงมันก็ปล่อยชนนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันทำงานสัมพันธ์กับคันหน้าความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสัมพันธ์ของ2คันนะครับอันนี้ก็เป็นระบบช่วยเหลือของพรีเมียมเท่านั้นที่มีนะครับมาลงรายละเอียดลึกให้เพราะว่าไม่สามารถทดสอบจริงได้นะครับมันลำบากเพราะว่ากลัวว่ามันจะชนกันแล้วมันจะเป็นงานเข้ากันครับจะซ่อมมันไม่ไหวนะฮะก็ไม่อยากทดสอบไอ้ระบบที่มันไม่เสี่ยงๆนะมันต้องใช้ความปลอดภัยจริงๆนะครับก็อันนี้ก็ แนะนำได้ประมาณเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับรีวิวภายในปุ่มกดต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เอาแค่พวงมาลัยไปก่อนนะครับกับไอ้ตรงที่มันแปลกตากว่าชาวบ้านเขานะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับในรุ่นพรีเมียมที่มันมีอันนี้ผมก็ทำมาแยกไว้ให้นะครับส่วนคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ใครชอบนะครับฝากพิมพ์11ให้เบสหน่อยนะครับ เขามีหวยอะไรนะหวยแม่น้ำหนึ่งอันนี้หวยพ่อน้ำเบสนะครับก็พิมพ์11ให้หน่อยเผื่องวดนี้จะออกกันนะครับใครที่มาดูคลิปว่าเอ้ยมันพิมพ์อะไร11กันวะหรือมันให้หวยกันวะเขาจะได้ไปซื้อเผื่อเขาถูกหวยเขาได้มาติดตามเบสเบสจะได้มีตังกินหนมเนาะไม่น่าเกี่ยวนะความจริง โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ